หนึ่ง เออ สอนพระเจ้าไปแดก อืม ไอ้สัตว์ เปิดคลิปมาอย่างนี้เลยสัตว์ กูไม่ได้อัด กูมาอัดเงี้ยไอ้เหี้ย อัดตอนที่กูตายอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไม่ยุ่งยากกับตรงพวกมึงอ่ะ
Tower has been destroyed.
ยุ่งยากตรงอัดนี่แหละไอ้สัตว์
Your tower has been
แค่พัดมึงตีไม่ได้เนี่ยนะ
shut down.
แค่พัดมึงตีไม่ได้ ตัวเดียวเลือดนิดเดียวยังตีไม่ตาย
I will find you.
เครื่องกูค้างไอ้สัตว์
You
อืม
defeated. Enemy double kill. Shut down. Nice assist. An ally has been defeated.
แล้วมาอยู่ตรงป่าด้วย
Destroyed a
อย่างชอบ
Bloodbath. Double kill. Out of nowhere. My anger is my greatest strength.
ไอ้เหี้ยปัดฝั่งนู้นของดีอยู่กูอีกไอ้สัตว์ ของแม่งอย่าง โอ พี ของแม่ง โอ พี กว่ากูอีกไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
ลองติแป๊บ โอเคมันเก็บสแต็กไม่ครบ กูไปตุยได้อยู่
I
มาช่วยแล้ว
No escape! An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยทีมแม่งไม่ดูทิศของมัน เลย
Your tower has been destroyed. I will not stop.
มันแบบ เออ มันเล่นเลนบน มันไม่ดูเลนบน มันเล่นเลนล่าง มันไม่ มันไม่ดูเลนล่าง
An enemy has been defeated.
อย่างชอบไอ้ เหี้ย
How long it takes, I รวมตัว
คีปก็ไม่เคลียร์
An ally has been defeated. My anger is my greatest strength.
ขนาดตัวเดียวต้องลุม ตัวเดียวยังเอาไม่อยู่
The target is close. I can sense it. An enemy has been defeated. Double kill. You have been defeated.
กูตายมังกรไอสัตว์
Failure. An enemy has been defeated.
กูตายมังกรไม่ได้ตายบัส
An ally has been defeated. Shut down.
มึงก็โดนยิงฟรีหนึ่งมึงไปยิงตรงนั้นน่ะ
My duty continues.
เหลือเชื่อแวนแย่งป่ากูไอ้สัตว์
You have defeated an enemy.
ไก่เอ้ยสัตว์หืม
รอก่อน เอช พี ไม่พร้อม An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้มึงเล่นเหี้ยเองเลยโดนด่าไอ้สัตว์
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. My greatest strength. Your team has destroyed a tower.
ให้มันออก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 
Your team has destroyed a tower.
ให้มันออกให้ มันออกให้มันออกให้มันออกให้มันออก
The target is close. I can sense it.
โอ้ย
Defeated.
You have defeated an
มึงอะหายไอ้สัตว์
Go with me. เลนกลางระวังด้วย No matter how long it takes, I will find you. บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เหลืองมึงไอ้เหี้ย เสือกเกี้ยงปากกูไอ้สัตว์
ระวังพุ่มไม้
เออ
My anger is my greatest strength. เคลียร์คลิปเลนกลางที
ไอ้เหี้ยเหี้ยโดนลุม
An enemy has been defeated.
โดนลุมไอ้เหี้ย
Enemy ultimate. Shut down. An enemy has been defeated.
บัตรวิ่งไวจังวะ
Ultimate.
เออ
Double
จบเลย
รอก่อน เอช พี ไม่พร้อม An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
จบเลย จบเลย
Bloodbath. The target is close. Ace. Sense it. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
จบเลยไอ้สัตว์ตา เอ้ย ตานี้ยังไม่ถึงห้าคิวเลย เอาใหม่ เอ้ย มา เอาใหม่ เอ้ย เมื่อไหร่จะขึ้นได้สักที มา ตาแก้ตัว กูจะเล่น แครี่มั่ง ไอ้สักกูจะเล่นแครี่มั่งไอ้เหี้ย ครั้งนี้พูดเสียงเบา กูพูดเสียงดังมั่ง อืม มา ไอ้สัตว์ ได้เหรอเอาสอนพระเจ้าไปแดกเออทำเสียงหล่อนะ อยากได้ skin นี้ว่ะ จะกิจกรรมเหรอ อืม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  ไอ้เหี้ย โคตรกวนตีนเลย เชี่ยตัวผีเสื้อนี่แกเหรอ มันหนีไวมากไอ้สัตว์เอ้ย จะฆ่าได้อะ ใครจะฆ่ามันได้วะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ขี้เกียจเล่นมุกนี้ไอ้สัตว์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บ้านใครอากาศหนาวมั่ง มาลิงมากูช่วย นกก็มาร้องตรงนี้เนาะ สอนพระเจ้าไปแดกไอ้เชี่ยอืมโคตรแม่น ความแม่นต้องยกให้พี่ แล้วความแม่นนี่ต้องยกให้พี่ ฟิกเกอร์แป๊บเออ แล้วความแม่นนี่ต้องยกให้พี่ อืมไอสัตว์ อีดอกอย่ามายุ่งกูอืม ไอ้เด็กเปรต
First blood.
โอ้ ไอเด็กเปรตจะตายแล้ว
Dragon and Slayer have appeared.
ไม่เหี้ย อืมความไม่ต้องยกให้พี่ เออ เวลาโดนยิงทีต้องทำเสียงหล่อเออ
An enemy has been defeated.
เวลาโดนยิงทีต้องทำเสียงหล่อเออ เหี้ยฮิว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  ฮีน ฮีน
An ally has been defeated.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ เอาเลือดแป๊บ
An ally has been defeated.
ไอ้เชี่ยเด็กเปรตไอ้เด็กเปรต
An enemy has been defeated.
ไอ้เด็กเปรตไอ้เชี่ย
เลนกลาง ระวังด้วย
โอ้สอนพระเจ้าไปแดกอืมไอ้สัตว์
ถอย The enemy, Alice.
โอ้โห
Have been defeated.
มันยังจะใช้ skill สอง flicker มาหากูได้
กำลังไป Attack the enemy, Alice.
โอ้โหเฉียวนิดเดียวไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่โดน ถอยมาถอยมา
Double kill.
ถอยมา
Your team has destroyed a tower.
อืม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 
Your team has destroyed a tower. Been defeated. Your team has destroyed a tower.
เชี่ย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 
Dragon has been defeated.
โอ้ยเด็กเปรตไอเด็กเปรตโอ้ไอเด็กเปรตไอเด็กเชี่ยโอ้เอสติมึงดีโซโลจริงๆไอเด็กเชี่ย
เลือดเหลือน้อยแล้ว เลนกลาง ระวังด้วย
ไอเด็กเปรต
Dragon and Slayer have evolved.
Your tower has been destroyed.
เด็กเปรตเอ้ยนี่สัตว์เอาไปแจกให้เด็กเหี้ย
กำลังไป ฉันจะไปเลน Dark Slayer
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โหไม่น่าไหวว่ะ ไม่ไหวไม่ไหว
Your tower has been destroyed.
Attack the enemy, Balandor. ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อน
Your tower has been destroyed.
กูฟิกเกอร์ทันไอสัตว์
An ally has been defeated.
เด็กเปรต ไม่โดน
The sun's power is limitless. Limitless! Enemy ultimate. Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หนึ่ง เออ
You have defeated an enemy.
สวย
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
อื ม โดนทุกเม็ด มึงต้องโดนทุกเม็ดไอ้สัตว์ โอ้โห
Have been defeated.
อืม
You have defeated an enemy.
สามหนึ่ง มาเกิดใหม่เพราะดาบดูดเลือด ดูดจุ๊บจุ๊บให้มึงให้มึงแห้งไปเลย แต่พวกมึงแห้งเลย
Defeated an
เพราะพวกมึงแห้ง
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
The sun's power is limitless. Limitless!
Holy Dragon has been defeated.
Feel the sun!
มันจะเอาให้พวกมึงแห้ง
By the sun!
Attack the enemy.
Enemy ultimate.
Natalia.
ฉันจะไปเลน
ไอ้เด็กเปรต
Dark Slayer Shut down. Feel the sun! Full speed ahead. Not so fast.
อืมเคลียร์คลิป
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์คลิปไอ้สัตว์ สอนพระเจ้าไปแดกไอ้เหี้ย โอ้ไม่รอด
You have been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โจมตีดูแลป้อมด้วย สุกะ ฝากดูแลป้อมด้วย
Pursue the enemy. Natalia.
กลางครับกลางกลาง
เคลียร์คลิปเลนกลางทีโจมตี Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Onslaught.
เออ
Double kill.
ไม่โดนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจู่ๆสมองกูคิดเรื่องนี้ต้องเสียง เอาไว้สมองกูคิดแบบนั้นด้วย
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห เชี่ยไม่โดน
ใจเย็นๆ ค่อยๆฟาร์มก่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เรียบร้อยจบ อ้ายสาย support carry เอ้ยมีแค่เนี้ยคลิป อืม แต่ละคลิปกูก็ทำกูก็จะทำ intro ใหม่ ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายจ้า